ก็บ้านอยู่ป่าอยู่ดอยนะไม่มีสัญญาณนะถนนจะเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ Only for in the north, in the mountain, me in the room, no have Wi-Fi, no have internet, you know, no have Wi-Fi, no have internet, you know, can look. มีสามหมู่บ้านนะครับ Only for have three in the room, three people, one in the room, me, one in the room, one in the room, have three. I don't know speak, me speak a little bit, me in the north boy, yeah. In slow in the and the subscribe in the share me. Now I look for eating, for eating. กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมได้นะโอ้อาคาภูไม่ดีอาคาภูไม่ดีฮอนยาไม่ดีเฮดีอาคาภูไม่ดีบ้านผมนั่งอะพยายังอะตัวนู้น in the room in the farm me yeah in the farm me สวนผมนะครับตรงนู้นนะครับ อันนี้อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับมาดูได้นะ สวยนะสวยนะ beautiful beautiful. I make homestay, yeah, finish corona, yeah. I want go หาหน่อไม้ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะ มันฝนไปหน้าฝนนะแต่ที่มันมีฝนอยู่ทุกวันนี้มันเป็นฝนแบบพายุนะพายุนะครับ ก็หนูเราจะดูอะไรแปลกๆนะก็สวยนะ beautiful นะนะครับกล้องอาจจะไม่ชัดนะ My telephone, me telephone no good camera, yeah. I can work 3 year, 3 year telephone me and what make for internet 3 year. Only for new number YouTube นะ Only for 3 month นะ no have customer. Only for in the room, in the shop, in the right me นะ Okay, can eating, can make in the room. มะขามป้อมนะมะขามป้อมมะขามป้อมจะเป็นอย่างนี้นะเด็กกลับบ้านมีหรือเปล่า มันจะเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหมครับท่านผู้ชมฮึบอุ้ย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 เดี๋ยวเราจะเอามะขามป้อมกลับด้วยนะ เอาโทรศัพท์ไว้นี่ก่อน ไว้นี่ก่อนนะครับ นี้ หมากมะขามป้อม นะครับหมากมะขามป้อมจะเป็น นี่นะ มะขามป้อมนะ ซึ่งก็เอามาจาก ต้นนี้นี่เองนะ How for eating มะขามป้อมนะ บ้านเราอยู่ป่านะครับ ใส่ย่ามก่อน ฮะ For eating นะถ้าสนใจ น่าหลายๆนะมีน้ำสองก้อนนะ เดี๋ยวจะเข้าป่าด้วยนะ วัน สนใจอินบ็อกมานะ แลกเหล็กไหลนะ ไว้ เรียกหวยเรียกทรัพย์นะอยู่ยงคงกระพันนะพุทธังแคล้วคลาดธรรมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพุทธังเปิดโชคธรรมังเปิดลาภสังฆังเปิดทรัพย์นะนี่นะ เข้าป่านะ ก็ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พ่อค้าด้วยนะครับ เอ๊ะดอกไม้ตรงนี้มีเปล่าวะ ตัดแม่งตรงนี้ไปเลยดีกว่ามั้ง ขึ้นไหม ขอสักต้นหนึ่งก็ได้ละไม่น่าจะเสียหาย นี่เป็น For eating อันลุก โอ้โหโอ้โห กำลังจะตายหรือยังไง หน่อ ตัดอยู่ตรงนี้แม่งเลยนะ มันจะ ตายหรือยังไง ตายนะครับ ต้นสูงๆไม่มีแล้วหรอวะ ต้นนี้ นี่กำลังขึ้นก็กระติดเดียว ว้ากินไม่ได้แล้ว ว้ากินไม่ได้แล้ว สูงนะครับ โอเคไม่เป็นไร เข้าป่ากัน ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ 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 เนี่ยบรรยากาศสวยมาก นะครับ ก็ ขึ้นสูงหมดแล้ว ไม่มีนะครับ I look for eating. Finish corona too much, many water too much. No have money, we no have work job, no have money for eat, no have money for buy market. Okay, thank you นะ I look for eating in the mountain. Thank you, bye bye. Thank you all for in the follow me, in the subscribe, in the share, in number YouTube me, only for new YouTube in the name บารมีปู่ฤาษี 108 yeah บารมีปู่ฤาษี 108 Finish corona, I make a job, look, homestay, yeah, holiday. Okay, thank you people. ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะ เดี๋ยวหาหน่อไม้ก่อนนะ Aqkaqyaq deuq keuv กดไลค์กดแชร์ laer ghae nya mae de. Yawqha nav de nar nar yarsaq ma bae lar ur-a de. Hawr nar nar ghaqler ma de, arboeq jeq maeqpov-a de de. Arboeq teuboeq tiqboeq boeq ghaq bu gawr paq-aer, ghaqler ma ngar. Arboeq carlar-iq de, arboeq carlar-euq. No have money for eat นะ No have buy. Only for in the new YouTube I move up a 3 month. No have customer 1,000 นะ 1,000 นะ New นะ Okay, thank you, bye bye people, thank you, bye bye and look me Buddha, take care, thank you. ขอบคุณนะฮะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เทพบุตรเทวดาคุ้มครองนะ เดี๋ยวจะถามการไลฟ์สดนะ I make for Buddha นะ only for one new in camera นะ Thank you, one new, two new, one new. I look for eating. Okay, bye bye.